ติด100%
ติด100%ครับติด100%สวยๆ
เขาบอกว่าตอเล็กจะรัดไวกว่าตอใหญ่ เพราะว่ารากอ่อนมันจะเกิดไวกว่าตอใหญ่
อธิบายไปเลยครับเฮีย
ครับ อันนี้ก็เปิดถุงได้แล้วนะครับ พร้อมลงหลุมนะครับ ใบสวยงาม ติดทุกต้น นี่ครับ
ใช่เบิ่งได้ครับ